ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะวันนี้ ค่ะ วันนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไร ใช่ค่ะ เป็นวันแม่นะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เป็นวันเกิดของพระ ราชินีนะคะ พระพันปีหลวงนะคะ ซึ่ง ในวันแม่นี้นะคะ ทุกคนก็ต่างรู้ว่ามีความสำคัญอย่างไร นะคะ เด็กๆลองไปดูพร้อมกับคุณครูแก้วนะคะว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้มีความสำคัญอย่างไร และดอกไม้อะไรนั้นที่เป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่ นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูความสำคัญของวันแม่ พร้อมกับคุณครูแก้วกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีหน่วยการเรียนรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอนำเสนอในหน่วย วันแม่แห่งชาตินะคะ ในหัวข้อเรื่อง ความสำคัญและความหมายของวันแม่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้นะคะ เสนอคำว่า Queen พระราชินีนะคะ สะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ Q U E E N Queen พระราชินี เก่งมากๆเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ Q U E E N Queen พระราชินี อย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนนะคะ เด็กๆจะจำได้แม่นๆเลย ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องความหมายและความสำคัญของวันแม่กันนะคะ วันแม่แห่งชาติคือวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นวันนี้ คุณครูมีคำตอบให้ค่ะ เพราะวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินไทย เพราะพระองค์นะคะเป็นราชินีในสมัยรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงห่วงใยและเมตตาประชาชนทุกๆคนนะคะ ช่วยเหลือและดูแลทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ ทรงงานทำงานเพื่อประชาชนมาโดยตลอด เราจึงกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ เพื่อระลึกถึง ความเมตตา ความห่วงใยนะคะ ต่อประชาชนทุกๆคน และพระองค์ท่านนะคะยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการเลี้ยงลูกนะคะ และเป็นตัวอย่างที่ดีในการดูแลครอบครัวอีกด้วยนะคะ พระองค์ทรงมีบุตรนะคะ ทั้งหมดมีลูกทั้งหมดสี่พระองค์ด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงดูแลด้วยพระองค์เองเลย เราจึงกำหนดวันนี้นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นวันที่เราทุกคนนะคะ จะได้แสดงความรักที่มีต่อแม่นะคะ เด็กๆมาดูกันสิคะว่าความหมายของวันแม่เนี่ยมีความหมายยังไงกับเราบ้างนะคะ มาเริ่มจากภาพแรกเลย แม่นะคะจะต้องอุ้มท้องเราไว้ในท้องตั้งเก้าเดือนเชียวนะคะ เป็นเวลาที่ยาวนานมาก แต่แม่ก็ไม่เคยที่จะบ่นเลยสักคำนะคะ เพื่อลูกๆนะคะ เพื่อเราเนี่ยแหละค่ะ ทานอาหารที่ตัวเองไม่ชอบนะคะ แต่ก็ยังไงก็จะยอมทำเพื่อลูกในท้องนะคะ แม่นะคะต้องยอมเจ็บยอมทนนะคะ เพื่อที่จะคลอดลูกออกมานะคะ กว่าจะออกมาได้เนี่ย คุณแม่ต้องเสียเลือดไปเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้แรงเท่าไหร่นะคะ ดูแลลูกยังไงตั้งแต่ในท้องจนออกมานะคะ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลย แต่แม่ๆทั้งหลายก็ทำได้เพื่อลูกทุกๆคนเลยนะคะ พอคลอดออกมาแล้วก็จะต้องดูแลเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเล่นนะคะ ลูกอยากได้อะไร ลูกต้องการอะไร คนเป็นแม่เท่านั้นล่ะค่ะที่จะรู้ได้ ถึงจะพูดอ้ออ้อแอแอแต่แม่ก็จะเข้าใจทุกๆอย่างเลยนะคะ จะหัวเราะ จะร้องไห้ หรือว่าจะมีความสุขนะคะ ก็จะมีความสุขไปด้วยกัน ต้องอ่านหนังสือนิทานก่อนนอน เตรียมอาหารให้ลูกๆ อดหลับอดนอนนะคะ นอนได้แป๊บเดียวก็ตื่นมากวนใจแม่อีกแล้ว ร้องไห้งอแงจะดื่มนม แม่ก็ต้องตื่นมาดูแลอีกเหมือนเคยนะคะ กว่าจะโตได้ไม่ใช่ง่ายๆกันเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ ยิ้มแป้นเลย ชอบละสิเวลาอยู่กับแม่ใช่ไหมคะ ชีวิตคุณแม่เนี่ยสละเวลาให้กับเด็กๆไปแล้ว คุณแม่ทั้งหลายเนี่ยรักเด็กๆมากๆเลยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณแม่ คุณแม่ของเราจะได้หายเหนื่อย วันนี้คุณครูมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังด้วย ที่สำคัญอย่าลืมบอกรักนะคะ หนูรักแม่มากเลยนะ บอกรักกันได้ทุกวันนะคะ ไม่ใช่แค่วันแม่นะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอน เปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มควรชวนให้ลูกฟัง
ค่าน้ำนมกิน
แต่เมื่อหลังเปรียบดังว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
หนูจีนกับหนูจา ตอน วันแม่แห่งชาติ หนูจีนกับหนูจาตื่นแต่เช้าโดยที่แม่ไม่ต้องปลุก ทั้งสองรีบอาบน้ำและใส่ชุดสวยๆที่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ที่โรงเรียนของหนูจีนกับหนูจา มีการจัดงานวันแม่แห่งชาติ ที่โรงเรียนจัดให้มีการแสดงต่างๆของเด็กๆแต่ละห้อง โรงเรียนจัดงานนี้ขึ้นในทุกๆปี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพและเทิดพระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า หรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทางราชการยังได้ประกาศให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วย เดิมทีสมัยรัฐบาลพณท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม วันแม่แห่งชาติเป็นวันที่ สิบห้า เมษายน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เปลี่ยนแปลงวันแม่แห่งชาติใหม่ให้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นต้นมา แม่จ๋าไปกันได้หรือยังจ๊ะ เสียงหนูจาเรียกแม่เพื่อบอกว่าตัวเองกับหนูจีนแต่งตัวเสร็จแล้ว วันนี้แม่ไม่ไปนะ เพราะเมื่อกี้ป้าตา มาตามแม่ไปช่วยขายของที่ตลาดเมื่อเช้านี้ เสียงพ่อพูดตอบเด็กๆ วันนี้วันแม่นะ ทำไมแม่ไม่ไปโรงเรียนกับเราอ่ะ หนูจีนพูดออกมาพร้อมกับน้ำตาที่คอเบ้า หนูจาเองก็รู้สึกไม่ต่างอะไรกับหนูจีน แต่ทั้งสองคนก็ยังคงเดินไปโรงเรียนตามปกติ ที่โรงเรียนคึกคัก คนเต็มโรงเรียน เด็กคนอื่นๆมาโรงเรียนพร้อมกับแม่ของตัวเอง เด็กหลายๆคนหน้าตาเบิกบานใจ มันเป็นวันที่ทุกคนอวดแม่กันเลยก็ว่าได้ การแสดงของเด็กๆได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่การแสดงชุดแรกจนถึงชุดสุดท้าย ครูใหญ่ปิดท้ายงานนี้ด้วยพิธีมอบดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกและมีอย่างยาวนานตลอดไป เปรียบเสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลาและหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ซึ่งครูได้แจกดอกมะลิให้เด็กๆทุกคนตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ แม่ไม่มาแล้วจะเอาไปให้ใครอ่ะ หนูจีนพูดด้วยน้ำเสียงแสนเศร้า แม่เราก็ไม่มา ป่านพูดพร้อมส่งรอยยิ้มให้หนูจีน แม่ของเราก็ไม่มา ต้องไปเฝ้ายายที่โรงพยาบาล ก้าวจอมเกเรพูดพร้อมกับหยิบดอกมะลิในมือโยนขึ้นฟ้า ดอกมะลิบนฟ้าตกลงใส่หน้าก้าวเต็มแรง ตามแรงโน้มถ่วงของโลก เด็กๆหัวเราะก้าวอย่างขำขัน หนูจีนกับหนูจาเองก็หัวเราะออกมาซะเสียงดัง รอยยิ้มทำให้หนูจีนรู้สึกดีขึ้น และนึกขึ้นเองได้ว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแม่ไม่รัก แต่แม่มีความจำเป็นเหมือนแม่คนอื่นๆ ที่มางานวันแม่ไม่ได้เหมือนกัน หนูจีนกับหนูจาเก็บดอกมะลิใส่กระเป๋าด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองคนตั้งใจว่าจะนำดอกมะลิกลับไปกราบเท้าแม่ที่บ้านเย็นวันนี้แทน
บ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพระราชินีนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่นะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าดอกอะไรเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ก็คือดอกมะลินั่นเองนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมนำดอกมะลินะคะ ไปไหว้คุณแม่ แล้วก็บอกรักคุณแม่นะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ พัฒนาบ้านของเรานะคะ เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานนะคะ ให้เด็กๆ เด็กๆนะคะ ลองหากระดาษที่บ้าน แล้วก็วาดภาพ เด็กๆกับคุณแม่นะคะ ที่บ้านทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ กอดกันหอมกันนะคะ วาดภาพแล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปใบงานของเด็กๆ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆของเรานั้นรักแม่เท่าใดนะคะ คุณครูก็อยากจะเห็นว่าฝีมือการวาดภาพของเด็กๆนั้นนะคะ พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอไปก่อนนะคะ กับกิจกรรมวันแม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ แล้วก็วาดภาพคุณแม่ส่งมาให้คุณครูแก้วดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแก้วต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ